โอเว โอเววา
เอ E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  โซบา อะไรพูดแบบนี้เหรอ
สวัสดีครับน้องเมลสวัสดีครับ สวัสดีจ้าให้สวยก่อนให้สวยก่อน สวยๆสวัสดีค่ะขอบคุณสวยๆนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคร
ครัับ
บ วันนี้อยู่กับช่องโพซิลิ
ตาม
โพซิลิ
ตาม
วันนี้น้องเมลจะพามาดูวัวใช่ไหม ดูวัวกี่ตัว วัวเยอะแยะเลยนะคะ น้องเมลพาไปไหนเร็วพาไปจะพาไปดูตัวไหนก่อนไปเร็ว ไปเร็วเดินไป ไปไหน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  ไหนตัวไหน
วันนี้ครับ
ตัวไหนมาเร็วมาเร็ว ตัวไหน ตัวนี้เหรอตัวนี้ไหม
อันหนึ่ง
ตัวนี้ชื่ออะไร
น้าแมว
นี่ชื่ออะไร
แม่นุน
ใบเงินใบเงินนี่วัวใคร
บอบอ
วัวใคร
ดูน้าแมว
เหรอ แล้วตัวไหนอีกไปพาไปดูตัวไหนอีกไปเร็ว
โอเคจ้า
ไปไหน
อันนี้ชื่อ
ชื่ออะไร
ใช่ไหม
ใช่ไหมเหรอทำไมน้องแมวเก่งจังเลย ใช่ไหมวัวใคร
ตายก่อน
วัวใครวัวใคร
ตัวน้าแมว
วัวน้องแมวอีกแล้วเหรอ ตัวนู้นล่ะทางนู้นล่ะทางนู้นเยอะแยะไหม
อันนี้ได้
เยอะแยะพา FC ไปดูหน่อยเร็ว ไปเร็วไปเร็วเดินไปเร็ว
อันนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
ตัวดำๆชื่ออะไร ตัวดำๆชื่ออะไร
ชื่อว่าอาน็อต
แองกัส
เอ็นจัด
แองกัสแองกัสสีอะไร
ชื่อว่าเอ็นจัดจ้ะ
แองกัสเหรอแล้วตัวนั้นล่ะตัวขาวๆพาไปดูหน่อยเร็วพา FC ไปดูหน่อยเร็วไปเร็ว
อันชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าไก่จอน
ไม่ใช่ ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
มะอะไรมะอะไร
มะ
มะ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 
มะ
มะอะไร
มะสาย
มะอะไร
สาย
มะ มะอะไรขาวๆอ่ะมะอะไร
มะสายยี
มะลิโอ้ยเก่งปรบมือก่อน สวดสวดจักบาท เย่ไป แล้วสองตัวสุดท้ายละ แล้วสองตัวนี้ล่ะ สองตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อว่าใจไหม
สายอะไร
สาย
สายอะไรเหลือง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 สายอะไร
อยากกินน้ำ
โพธิ์ศิริ
ฟาร์ม
โพธิ์ศิริ
ฟาร์ม
โพธิ์ศิริ
ฟาร์ม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดซับ
กดซับ
สไครบ์
สไครบ์
ให้ช่องโพธิ์ศิริ
ฟาร์ม
โพธิ์ศิริ
ฟาร์ม
สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยๆ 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 บ๊ายบาย